แอว ดูความตึงครับ ครับ แอวมา ดูความตึง ตึงแน่นอนนะนี่จินตนาการแล้วเลิกโอ้โหไหนนะปับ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 ดูฮะ ดูความตึงของภูผา หืม ไงลูก ตึงจริงๆอือหือ หืม เป็นสัญชาตญาณแมวเนาะเป็นการเล่นคือการฝึกของเขาแหละครับยิ่งเป็นแมวเพศผู้ด้วย อืมดูแล้วตัวนี้น่าจะ คึกคักใช้ได้ฮะอืม จัดครับโอ้ หายคึกยัง หืม อ่ะไอ้งับอย่างงับนะอันนี้เออสิ่งที่สิ่งสิ่งที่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 ต้องฝึกเขานะครับคือว่าเวลาเขา คึกมากๆเนี่ยเขางับค่อนข้างแรงค่อนค่อนข้างจะแรง นะฮะแล้วก็ต้องอย่าให้เขางับอ่า สบายผมเพอดังมาก คือก็ต้องพอเขาจะงับต้องดึงมือออกนะครับแล้วก็ทำเสียงแบบผมทำเสียงแบบเสียงดุเสียงอย่างเงี้ยนะฮะเมื่อวานนี้ก็ฝึกเขาไปสองสามครั้งนะครับ สองรอบแรกยังไม่เข้าใจกันฮะเนี่ยอย่างเงี้ย อืม เนี่ยถ้าเขาดูมือเราว่ามือเราเป็นเป็นของเล่นเนี่ยเราต้องชักออกมาเลยฮะอย่าให้เขางับไม่งั้นเขาจะจำนะครับ ก็ต้องฝึกครับฝึกฝึกไปก่อนนะครับก็เมื่อวานนี้สักรอบสามรอบสี่ครับถึงจะเริ่มจำกันได้บ้างนะฮะวันนี้วันนี้ก็ดีขึ้นนะครับเวลาเขาคึก ก็ต้องให้รู้ว่ามือไม่ใช่ของเล่นที่เขาจะงับได้แรงๆอะไรเงี้ยนะครับ คิดว่าต้องปรับตัวกันสักพักหนึ่งน่าจะดีขึ้นแล้วก็ปรับตัวเข้ากับพี่ๆได้นะครับภูผา โอเคสวัสดีนะครับสวัสดีจากบ้าน CuestHouse ครับ